นี่นะครับ ไฟปั้มลมนะครับ อาการเป็นจังไดเนาะครับ อาการ
คือไม่ทำงานเลยครับ
ไม่ทำงานเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะเช็ค
ลองกด
แม็กก่อนนะครับ
ครับผม แต่ว่าผมกดแมกเนติกมันดังอืดอยู่นะครับผม
โอ้ ครับ คล้ายๆ คือไฟขาดเฟสเนาะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ
ครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟ
โอเค
ครับ อันนี้ผมจะวัดไฟเบิ่งก่อนนะครับ วัดข้างบนนะครับ ไฟ L1 L2 นะครับ
มาอยู่
L1 L2 แล้วมันกระโดดวิ่งไปวิ่งมา 200 กว่าโวลต์เอง 230 ไฟมาไม่ครบครับ
ไฟมาไม่ครบเฟส
ใช่ครับ ไฟมาไม่ครบเฟส ต้องไปไล่ที่แมกเนติกข้างบนนะครับผม
อ๋อ ครับผม
อันนี้ไฟมาบ่ครบเฟสนะครับ ตัวนี้ เนี่ย เห็นบ่ มา 231 โวลต์ ตัวนี้ 231 ตัวนี้ 380 นี่ 380 390 ไฟขาดเฟสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คที่แม็กข้างบนนะครับ แม็กที่ส่งลงมาหาตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้สรุปคือไฟขาดเฟสมาไม่ครบนะครับ อาการก็คือเวลาเรา มันไม่ทำงานนะครับ ถ้าเรากดอย่างนี้มันจะค้างอืดๆ เลยนะครับ นะ เห็นไหม นะ
ทำคลิปเหรอ
อันนี้เรามาวัดครับ อันนี้เรามาวัดแม็กข้างบนนะครับ ตัวนี้ตัวที่ส่งไปหาปั๊มเนาะ
ผม อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ คิดว่าครับว่ามันดูดนะ
นี่ไง มาไม่ครบ 231 นะครับ ตัวนี้ 231 ตัวนี้ 300 400 โวลต์นะ ตัวนี้ ทีนี้วัดจากข้างบนนะ ที่วัดจากข้างล่าง ทีนี้วัดจากข้างบน ข้างบน 400 231 231 ไฟมาไม่ครบ ทีนี้วัดจากตัวนั้นจากข้างบนตัวนี้อีก จะไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ 400 นี่หลวม 400 หลวมแน่นอนเลยเนี่ย
ตัวไหนหลวม
น็อตหลวม นี่ไง เหมือนมีน็อตหลวมเนี่ย เห็นไหม วัดตัวนี้อีก 400 โวลต์ 400 โวลต์
แสดงว่าแมกเนติกตัวนี้
400 โวลต์ ตัวเนี้ยมาจากขาตัวเนี้ยมาหาตัวเนี้ยมาไม่ครบ มันน่าจะมีอะไรหลวมนี่ 200 เนี่ย แต่ตรงเนี้ยมาครบนะครับ ตรงนี้มาครบ
ลองตัวนี้ดูครับ ลองตัวที่มันดูดตัวนี้ดูครับ
400 โวลต์ 400 โวลต์จากไฟจากส่งมาจากตรงเนี้ย หายไปนะครับ เนี่ยมาไม่ครบ
ครับ
โอเค สรุปก็คือไฟขาดเฟสนะครับ ตัวนี้
ลองตัวนี้ด้วยครับตัวนี้
นี่นะครับ อาการก็คือน็อตหลวมนะครับน็อตแค่ตัวนี้นะครับ หลวมจาก magnetic ที่จะเข้ามาหา magnetic นะครับ ตัวนี้เป็น overload นะครับข้างบนส่งจาก overload มาหา magnetic นี่นะครับ ตัวนี้ ไฟหลวมนะครับ หลวมน็อตหลวมนะครับ อันนี้ก็โอเคใส่ได้แล้วเดินเครื่องได้ อันนี้ก็คือน็อตหลวมนะครับ ผมเอาไล่เช็คมาทีละจุดนะครับ เช็คจากข้างล่างครับไล่จาก magnetic ข้างล่างขึ้นมานะครับ จากปั๊มลมนะครับเราก็ไล่ขึ้นมาทีละจุดทีละจุดนะครับ การนี้ก็โอเคใช้ได้ครับผม นะครับซ่อมปั๊มลมนะครับ ผมก็คือน็อตหลวมจาก magnetic นะครับ จุดเล็กๆน้อยๆนะครับให้เอาไล่เบิ่งเช็คเบิ่งดีๆก่อนนะครับ ผมนี่ครับ ก็นี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ